จ้า สวัสดีพี่น้องอีเด้อสาวมื้อนี้กะ ถึงแม้จะเป็นงานเช้ากับปื้มมกปื้มเจอนำพี่นำน้องเพิ่นมาซอยกาซอยงานเนาะงานขาวดำ อันของหลานนั่นละ น้องกับวิกนั่นละ หยาก็ได้มาถ่ายลงคลิป
นี่น้ำค่อยนั่นเดี๋ยวค่อยนะค่อย
เออ หมู่พวกพี่น้องมาเอ็ดอยู่เอ็ดกินนำ การหลากหลายหน้าหมายหลายตา ทางหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำพาเดวเอ็ด แซ่ๆอยู่ญาติพี่น้องกะ เพิ่นก็ไม่ได้ละได้ไล่พาเดว ซอยสู่เดียวกับผู้มกผู้เจอเอ็ดอยู่เอ็ดกิน พี่น้องก็ไม่ได้ปะได้ทิม
นี่จะแช่นี่ แค่นี้ละ เอาน้ำแข็งอัน ใส่กะละมังเนาะน้ำแข็ง
เอ็ดเท่าสุดอีท่านได้อันนั้นเสียตัวเอาสภาพ นี่ก็ล้างพักไป โอ้ยมีอันนั้นดอกมีผ้าอันดอก มีท่านได้อันนั้นดอก พอดีเอ็ดแซวแซวอยู่พี่น้องนะ มาแต่งอยู่แต่งกิน
มันมีเรื่องได้ล่น งำ จะเลื่อนอยู่นะส่งไว้อยู่นะมัน
อันนี้ก็ แต่งเอ็ดเสื้อพกเสื้อบาทไปวัดไปว่าน้ำ วันนี้ไม่ได้เอาผ้าเอาเงินเมื่อวานนี้แล้ว
บ้านเมืองบ้าน
ก็พอเดี๋ยวมาแต่งพกแต่งกินก็สาวมากอะ
มึงไปทีมละตาไปไพ่แก่ คือ ไอ้ตะกร้าพกแกงลง
เรื่องหมดแล้วยังจะเจอเลยยังจะเจอเลย
เฮ้ยนั่นแหละกูไปยิง
เดี๋ยว
หนัง
เจ้ามาเช่นเจ้าไปล่างเอามา
ตื่นแต่เช้าแท้ เออ โอ้ ตัวจะไปเหรอ ฮะ ตัวจะไปสิเลย
จะถอยรถอ้อนนี่นะ
โอ้ในล่ามยังละมาโซ่มันวะอันพระ ละไทยยังหลังหึ้น เออ
ก็จะถอยรถออก
เออ
ลบสายตาเด้ มันมีลบสายตา
คมมือเบะ จ้าขอบคุณสวัสดีค่ะ